วิว วรรณรทซุ่มปลุกรักใหม่กับพระเอกหนุ่มหรือเปล่าแฟนๆแห่เชียร์สนั่นค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่โสดสนิทอย่างวิว วรรณรทที่ในตอนนี้หัวใจว่างและออร่าความสวยนั้นเวอร์มากค่ะ แต่แล้วก็โดนสงสัยหนักมากว่ากำลังปลูกต้นรักใหม่หรือเปล่านั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดทางเพจดังอย่างเจ๊หมอย108ก็ได้ออกมาเปิดโพสต์ของโกปี้ฮัฟว่า เมื่อวานโกปี้ฮัฟสาขาพระยาสัจจาอ่างศิลาได้มีโอกาสได้ต้อนรับคุณวิว วรรณรทกับคุณแม็กด้วยทั้งสองนั้นน่ารักมากๆ ชอบน้องพนักงานปลื้มกันทุกคนเลยครับ น้องฮาฟขออนุญาตแชะภาพที่มุมมหาชนของเรามาฝากทุกคนแฮชแท็กซึ่งเจ๊หมอย108ได้ออกมาเคลื่อนไหวสั้นๆว่าแค่เพื่อนค่ะพอ